ไม่รู้
ลองเข้าไป
เซิร์ฟใส่ ไหน รู้
ไอ้บ้า ใส่แค่แบบอยู่
อยู่ข้างบนนั่นดิกำลังชาร์จอยู่
ไม่ แม่โยเหลือนิดเดียวเองอ่ะ
จะชาร์จ เนี่ย
เนี่ยมันดึงปุ๊ What the fuck ตัวแม่งโคตรเท่ไอ้เหี้ยนี่ใคร มึงอะคือใครไอ้สัส
เฮ้ยไอ้นั่นน่ะ
อันนี้มึงอะคือใครไอ้นายเอ๋ย
มันจะไงเออ
นายเอ๋ออันนี้เบสบอล
นายทำไมกดยากเลยจังเลยอ่ะ
เวทีฉันยองอายองฮา มีคนเล่นเยอะอยู่ อันไหนดี
อันนี้ไหม
อันนี้อันที่19
2
อันที่4
19ไหม
ไม่เอา นี่16
เท
ไอ้เก่งอยากขอ
เองเคยเขาจังอ่ะ
ไม่มีใครมาดูเลยสักคน
ยิงสีอะไรเหรอ
บอล
นายทำสามลงที่ปวด
อะไร
นายอยากขึ้นไปบนเสาไหม
เสาไหน
เสารัวเนี่ย
รั้วไหน
เสานี้
ทำไง กระโดดไม่ไงกระโดดไม่
นายพี่นายกดเดินข้างไว้ กดเดินข้างไว้ ตรงนั้น ยังไงแหละ นายหันมาทางล่าง หันมาทางล่างพีท นี่ตรงนี้ก็ได้ กระโดดต่อ กระโดดต่อ
มันโตไม่ได้บ้า
นะ ขยับมาได้นิดนึง นั่นแหละ กระโดดต่อ
เฮ้ยเมื่อกี้เกือบตาย What the fuck
ทำไมน้องทำได้
ก็มันของมึง ไม่ต้องขึ้นหรอก
นายทำไมนายเป็นแบบ นี้อ่ะ
What the fuck ไอ้เตยเก่งนี่หว่า What the fuck What the fuck What the fuck มึงไอ้เก่งมาทำไม
ไม่ใช่น้อง
ไอ้เหี้ยนี่มาทำไมไอ้เหี้ยนี่มาทำไม
นายเห็นไอ้ดำนั่นไหมไอ้เทาอ่ะ
ใคร
มันปีนนู่นนะ
What the fuck? What the fuck? What the fuck?
ไม่มีที่เก็บไฟ เยอะมาด้วยวะ
หัวแตกเป็นฟ้าอยู่มึงเป็นผีอะไรเหี้ย
เงากบแบบ มันเป็นหินที่แรกอะ
ไอ้จริง พูดทำไม
ทำไปทุกคน
What the fuck มีคนตายตรงนี้ เฮ้ยคนไปเลยเลย ใครว่าชื่อช่อง YouTube คนไหนไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยเนี่ย
นั่นไอ้นี่อยู่นิ่งเงี้ยอยู่นิ่งเงี้ย เออแม่อยู่นิ่งอะ
23 คนละ23ไม่มีใครมาดูของโยเลย
ใคร23อะไร23
ชื่อช่องมันชื่อนี่
ป้าป้า ยังเจอมาทำไม เฮ้ยร้อยเดินกว่าจะมา เอ๊ะ ไอ้แต่มัน นายเห็นตอนหน้าตัวตาเลยเหรอ นายเห็นตัวตาเลยใช่ไหมอะ อะไรเนี่ย
<laughs>
อะไรนาย
มึงถามใครโสดเปล่าไอ้เหี้ยมึงกวนตีนกูทำไม ไม่มีใครมาดูสตรีมสดยูทูบของอยู่ ไอ้บ้า
นาย มีคนดู มีจุดไหนมีคนหรอ
ไม่มีดู ด้วย
นะ
มีหนึ่งคนก็คืออยู่
มาแล้ว
เริ่มแล้ว ด่านเหี้ยโอ้โหแม่งคนแม่งทีมสีน้ำเงินซะงั้นไอ้บ้าเอ้ย
อะไร นายเป็นทีมสีอะไร
น้ำเงิน
ไหน
ไอ้เหี้ยกูบอกมึงโลกก็ไม่ฟังเหี้ย มันตื่นเด็กเหี้ย
ใช่ด้วย
ชาวบ้านจ๋า
ใคร
นะ
ใครจะไปครับ
ต่อไปต้องการหาพ่อแม่งเนาะ
ทำไม
ทำไมนะแม่ไม่อยู่
มีคนไล่ดับไปแล้ว
นะ ใครต่อไปต้องการคนละมือเอ้ยโดนกูเนี่ย อ้าวไม่ใช่โอ้
หกอันนี่หว่ามันจะใช้หกอัน
ไม่ทัน 8 อัน
ตึงในดาบทองมัน
รวมพากันแย่งเร็วกว่า
7 8 5 เด็กอะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มีคนตก
What the fuck ไอ้เหลียว วิเรียกยังเยอะว่ะ มึงอะออกไปจากห่างกูได้ไหม ออกไปได้ไหม
นายมันจะ
ใครโตมากลางแล้วมึงเอ้ยกูจะพิบเตียง
เฮ้ยนายพอมันต่อไกลๆแล้วนายกระโดดไปแน่
กระโดดลงไปยังซะงั้นไอ้บ้า
มันพากันว่ะ
ไอ้บ้า มึงก็จิกกูไหมมึงอะทำตัวเอง
มีคนได้ชุดก้อนหรอก
บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า10 10 10เดี๋ยว10 10 10 10 10มาเจ้าตัวอ้วนกูไม่ได้อ้วนโอเคช่างแม่ง
ไปแลกดาบก่อน
แล้วมันมาจากไหน มาจากโคราชแล้วแต่มึงดิเฮ้ยมีคนต่อไปถึงกลางยัง ตรงกลางมันมีทอง
ไม่มี เหงา
ตรงนี้ไม่ใช่กลาง เฮ้ย
มือเล็กยังอยู่
ไม่น่าเลยสีแดงคุมกลาง
เว้ย ของมันจะหายคืน
เงียบ What the fuck
ผู้หญิงกำลังต่อไหว
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงว้านายต้องแทน
ไม่หวง
มันหวง
ไปทุบเตียงก่อน ว้าย คือช่องเดียงเซอร์ไปแล้ว เดี๋ยวรอยคนมาดูก่อน จะเป็นยังไง แล้วก็
มันต้องสูง
สีแดงมาอ๋อมึงจะไปหาคู่
เฮ้ย เอาเหล็กทำไม
เออนั่นไง
เฮ้ย
กูจะปิดหาคู่
ไม่
ขอเก็บเหล็กสักอัน
เฮ้ยทำไมทำลายยากจังเลยทำไมทำลายง่ายจังวะ
เอาแล้วไอ้ฟ้าเหี้ยมีย
เฮ้ยมันเอาคนเดียวว่ะ
มึงนี่นะ ขอไปคิดเองก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองมา
ที่เดี๋ยวจะเจอข้างซ้าย What the fuck สวัสดีครับสวัสดีครับคนที่มาดู What the fuck มันอยู่ที่หรือเปล่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฉันจะไปฆ่าแก จะเล่าหลายเตียงมันไม่มีอาวุธ เปิดเร็วมากเลย เดี๋ยวมีคนมาดูเหรอสวัสดีครับเดี๋ยว แป๊บ
เฮ้ยมันเอาคนเดียววะไอ้นั่น
มาดู stream สดนะครับ
ไม่เห็น
เอามาไอ้บ้า
ให้มึงเอามาให้กู ไอ้เวรเอ้ย
มันออกแล้วมันออกแล้ว
มีคนดู stream สดของโย ชมช่องผมดิ ช่องชื่อว่าอะไรอ่ะ ช่องชื่อว่าอะไร ผมไม่รู้ผมเพิ่งมาไปติดตามช่องผมได้นะ มีคนดูติดตามแค่5 คนเอง อยากเป็นนักแคสเกมบ้างนะเพื่อน เอามานี่ อยากเป็นนักแคสเกม อย่างเล็กมันบอกเฮ้ยมันไปมองเหล็กใครขโมยเหล็กวะไม่รู้ด้วย เฮ้ย สีแดงถูกทำลายแล้ว ทำให้เสียงเบาจังครับ อ๋อเหรอ โอเคช่างมัน เอาแล้วนะเสียงแค่นี้ก็พอละ ที่ไปติดตามช่อง YouTube ผมได้นะ
แต่มึงนี่แหละเอ้ยโยนไป
มี อะไร What the fuck ได้เหล็กมา2 อันละ
เอาไปแลกอะไรได้
อยู่นี่
นะ
เอาหินมาเลย
มองไม่เห็นหินแล้วจะเอาได้
ไปติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะ คนที่มาดู stream สด YouTube ของผม
เอามา
What the fuck
ไม่มีใครไปเอาเหล็กเลยเหรอ
สีแดงถูกทำลายแล้วเองจะไปฆ่ามันดีไหม
ไม่
ฮะ
ไม่
ผมว่าถ้า จะให้อะไร
เฮ้ยอีวะ
มันบอกอุ้ยสีแดงมาผมว่าถ้าจะให้ผมขอนะน้ำให้พูดชัดๆแล้วทำจบคลิปตอน stream สดได้ไหม อะไรนะ จบคลิปเหรอ เอ้ยลืมอัด
มาแล้ว
คลิปแต่ทำไมอะสีแดงมาสีแดงมาสีแดงมันตายแล้ว อย่าเลยนะ what the fuck เฮ้ยสีอะไรวะนั่นอะ สีอะไรวะนั่นอะ
สีแดงว่ะ
แดงบ้าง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 
เฮ้ยมันกำลัง
สีแดงเหลือคนเดียว
นั่นไง
เพื่อนเราหรือเปล่า
ไม่ใช่เฮ้ย นายลองเห็นมันต่อไปทางนั้นอ่ะเฮ้ยมันกำลังไปทางแดง
ไอ้บ้า มาเลยค่ะ มาเลยเอามือเปล่าสู้ก็ได้เอาเหล็กไปฟาดเลย แดง เหล็กก็เจ็บนะดาบก็เจ็บนะ ก็มันดูนี้ สีเหลือนั่นน่ะ
เออมันทำไม
อย่าออกนะคนดูเขาเต็มเถอะ ไปไฟกับสีแดงดีกว่าไหมวะไหนไหน ไม่มี
แล้วก็
มาไปแลกดาบก่อน
อย่า
เฮ้ย มีคนฟังอยู่
ถ้ามันลงมานี่มันตายแน่นะ
โอเค
ฮะทีมเรามี7คน
มีคนเจ็บอีกคนที่กำลังสเตนเสร็จรู้ใช่ไหมครับ
ดาบกันแอบ
แต่ว่าผมทำไม่ทันอ่ะ ดาบนี่มาเลย มา จิตใจ ไหนมาพี่เอ็มมึงจะแลกเหี้ยอะไรวะนะ มันเกิดการไฟแล้วกันค่ะ มันไฟกันแล้ว ตายแล้วเหรอ
ทีมไหน
ตายแล้วหรือยังไง
ใช่
ตายแล้วเหรอ
ใช่
ใช่ใช่หรือไม่ใช่
ก็ดูสิ
อ้าวทำไมมีหมวกสองอันเนี่ยมันชอบหลุดออกมาเก่งพอโยนใส่ผมโมเดลเดี๋ยวมันก็หลุดออกมา โอเคสีแดงเหลือหนึ่งคนว่ะอ๋อเจะ ลงแค่นี้ก็ยังเจ็บ
แต่นั้นไม่เจ็บ
เฮ้ยเหล็กลืมเหล็ก ลืมเหล็กเลย กี่คนที่เคยเสียใจเราก็ทำลืมเหล็กเลยเฮ้ย เหล็กยังเยอะอะ มา16เลย
ได้6 อัน
6 อันฉันได้เหล็กแล้วจ้ะ ไอ้พวกอุ๊ด what the fuck เอ้ยสีเรานี่หว่า ไอ้บ้าเอ้ย1 2 3 4 5 6 7เออนั่นไงนั่นเพื่อนเราโอ้ดี
เพื่อน
นึกว่าแต่เป็นคนร้ายที่ชั่วร้ายที่สุดที่จักรวาล
โอ้
ยังหลอก โอเคเงียบ
นายไม่แรงกับเราเลย
สีเหลืองเดือนหนึ่งอ่ะสีแดงเดือนหนึ่ง โอ้ไม่แลกก็ได้ มา แลกก็แลกเถอะอาหารอาหาร
เอามาเยอะๆ
ไม่ต้องเยอะก็ได้อุ้ยลืมไปเราสามารถเล่นของเหล็กได้แล้วใช่ไหม ไม่เอา
เอาไปแก้ก่อนไหม
ชุดก็อ๋อชุดก็เออใช่ pickaxe ไม่เอาอ่ะ บล็อกมา บล็อกอันนี้ดีกว่า เอานี้มา คงเอามีดาบดีกว่าไหม มา
มันแรงกว่า
อันนี้เก็บไปโอเค เราจะไปดูกันว่าชุดเกราะเราหายไหม What the fuck นั่นมันหลุดช่างมัน What the fuck เพื่อนเราหวัดดีเพื่อนว่าไง หวัดดีหวัดดี
ไปวางตกเลย
ใช้ดาบกับกากก่อน ถ้าเกิดตกหนึ่งหูเสียโฉมเลยนะ
คนที่นายเพิ่งได้
ทีมมาหน่อยครับคนอุ๊ย
เฮ้ย
เหลืองมา เหลืองมา เหลืองมา
ถอย เนี่ยนายถอยหลังไม่ตกเลย
ถอยทับถอยทับ ถอยทับก่อน
อะไรกับมัน วะ
What the fuck
เกือบตก
กลับไปแล้ว
ไหนเหลืองอ่ะ
สีเหลืองโดนขาโดยสีน้ำเงิน สีอุ๊ยทำไมเพื่อนเราไปทางไหนเยอะจัง เยอะบ้านมันเหรอ
มันไปแค่ ไหน
ไปเฝ้ากลางดิ What the fuck
อุ้ย เกือบตก
เฮ้ยดู
มีหน้าที่นายวิ่ง
ขึ้นไปก่อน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  ขึ้นไปก่อนครับ What the fuck เฮ้ยขอขึ้นหน่อยดิ ขอขึ้นหน่อยดิ
เอาทองทอง
ใครขึ้นกูตีมึงลงไปอะ เดี๋ยวไม่มีใครขึ้นมาใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อ
ฉันจะ อย่า Rose water and blue บูโยจะไปทำลายสีนั่นดีไหม
เออ
สีอะไรวะนั่นอะ
อ๋อ
ไปทำลายกันดีกว่า
ไม่เอาทองมาแลกธนูเลยเหรอ
เกิด เดี๋ยว What the fuck สีเขียวไปฐานเองวะ สีเขียวอะสีเขียวอะ เขียวอะเขียวอะเขียวอะ
ไอ้นี่กลัวจะตื่น
มึงเป็นเหี้ยอะไร สีเขียวมันเป็นทีมใครมึงรู้ไหม ไอ้บ้า What the fuck เฮ้ย
เอาตาย แล้วเหรอ
สีเขียวอ๋อเหลือตอนแรกเหลือ5คนแล้วทีนี้ก็เหลือ4คนแล้วมึง ไปฟาดสีแดงก่อนสีแดงอยู่ไหน เก่งรู้ปะเนี่ย นั่นไง เอาดอกไม้มาสีแดงเฉยๆ What the fuck สีเขียว เหลืองเหลืองจะไม่ไปแหละเพื่อนลาก่อน มันจะไปสีเฮ้ยทำไมไม่เฝ้าฐานวะนั่นน่ะ โอเคช่างมัน
มีคนไปเฝ้าฐานแล้ว
ไปสีนี้ก็ได้สีอะไรวะนั่นน่ะ
เขียว
What the fuck
พี่เขียวมีกี่คนไม่ทองล่ะ
What the fuck ทอง What the fuck ทอง What the fuck ทอง
นายไปเอาทองมาแลกธนู
ไอ้บ้าอย่ามากวนดิ
มันแย่ไงอ่ะรู้ว่า
สีเขียว สีเหลืองโดยขาโดยสี เขียว สีแดงเปล่าสีแดงเหลือคนเดียวนั่นไงสีแดง
ไหนเออว่ะ
ฉันเห็นแดงแล้วเว้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นทีมใครวะนั่นว้า
สีเหลือง โอ้นี่นะที่นายรู้
สีแดงมันอยู่ทางหลัง โอ้ยสีเหลืองมาเราไม่ต้องบุกกลับเถอะ มันจะตีเรา
เฮ้ยระวังตกเลยนะ มึงอย่าวิ่ง
โอ้ยโอ้ยสีเขียวมาสีเขียวมาสีเขียวมานะสีเขียวพวกเราฆ่าแม่มันซะ
มัน ทีมนายยังไม่ถูกทำลายยังสูญเปล่า
ก็รู้แล้ว ศูนย์เปล่ายังไม่โดนนะแต่ว่ายังไงเราต้องไปก็ไปเฝ้าฐานหน่อยนะ
ทองดรอปแล้ว
ได้ทองอันนึงเฮ้ยมาไฟกัน
เฮ้ยนี่มัน เพื่อนนาย
มึงจะบอกว่าอะไร แฟนใช่ไหม
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้า
ไอ้เก่ง เดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนเราไม่
อะไร
What the fuck จะโยนลงไปที่นี่อยู่ก็ตายเลย คุมกลางดีกว่า เฮ้ยคุมตรงฐานเนี่ย สวัสดีครับโอ้โห เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย คนนี้ ดูช่องผมไม่ใช่เหรอคนเมื่อกี้เนี่ยชื่อคล้ายๆกันเลย ด้วยชื่อคล้ายๆกันเลย เนี่ยอ๋อขอบคุณที่มาดูครับ เล่น Minecraft เวอร์ชันอะไรคะ เวอร์ชัน1.0 1.0.8 ครับ 1.0.8 ตอนนี้เรากำลังเฝ้าบ้านเราอยู่
นี่ไม่ใช่บ้านมึง
ก็เฝ้าหน้าบ้านไง
มอง
เนี่ย
เฮ้ยนายไปเอาทอง
นั่นบ้านเลยหุ้ย ก็กลับไปบ้านก่อน กระโดด
นี่เหรอบ้านนายอ่ะ
บ้านกูแล้วสีอะไรอ๋อสีเพื่อนเรา หวัดดีเพื่อนว่าไง โอเคหวัดดี โอเค
ทองดรอปแล้วเหรอ
อยู่ไหน
ยัง
โอ้ what the fuck ไปแลกธนูก็ได้
เอากูพูดว่ายัง
อย่างคิดเบ่งอะไรหรอ
เฮ้ยทำไมทองดรอปแล้ว
บ้านฝนตกแล้วเว้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลย กำลังเล่นอยู่ตอนนี้โอ้เดี๋ยวไปดู
นี่ท่านเองยังไม่รู้ทำไร
เก่งปิดไฟได้ไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ
ไปปิดเถอะ โอ เคเราจะไปตรงไหนดี เดี๋ยว กำลัง stream อยู่ในตอนนี้รู้แล้วนะ ไปเปิดไฟดิ
ทำไมอ่ะ
จะตกมันเดินทางเบี้ยวมันเดินทางเบี้ยว มันเดินเบี้ยว
อ่าสามารถที่เองด้วย
What the fuck
กระโดด เรียงเข้าไป
What the fuck โอ้เอาอันไหนเก็บไว้ดีเก่ง
นายลืมใส่หมวกอ่ะเฮ้ยนายหิวมากมากเลย
ตอนนี้ อุ้ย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 
เอานายหิวข้าว
What the fuck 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 โยตายนี่คืออาหารกูหายนะ
เอานายหิวข้าว
เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บ
บอกเร็วให้เอามาเยอะๆ
ก็ได้ โอ้ได้ทองนี่หว่าลืมไปว่ามีทอง ขอแลกหน่อยค่ะ โอ้มึงเป็นผู้หญิงใช่ไหมล้อเล่นค่ะไอ้เหี้ย เขียนมาแค่3วันพอแล้ว
หืม
อ้าว กูแลกให้มันมึงไปหมดเหรอ
เอ้า ใช่
ไอ้ควายเหี้ยมาก
นายไม่แลก
เงียบเงียบ
นายไม่แลกอาหารเพิ่มเหรอ
ไม่ต้องแลก กินดีกดไป เคไปเก็บเหล็กก่อน เหล็กดรอปละ เล่นสกายวอลไหม อันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวสวอลไม่เกี่ยวกับสกายวอลครับ ผมไม่เล่นดอกสกายวอล
นายอยู่ทองเหรอ
ไม่เล่นดอกสกายวอล ทองเหรอ
อืมโอ้
มันกั้นทางเลยนะ กั้นทางเลยไม่บุกเขียวดีกว่า สีเขียวนี่หรือเปล่า สีเขียว
สีแดง
สีแดง
ใช่ สีแดงไม่มี
แดงแดง สีแดงมาไปแล้ว เราก็จะโอ๊ยนั่นไงเพื่อนเรา เฮ้ยสวัสดีเพื่อน ไป เฮ้ยเพื่อนสวัสดี
ไหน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 
โอ้ย โอ้ยมึงอะ มึงนั่งเงียบๆได้ไหม What the fuck What the fuck สวัสดีจังเลย เดี๋ยวระวังทีม มีคนบุกทีมเองว่า มีคนบุกว่า มีสมุดบุกอ่ะสมุดบุก นั้นไม่พอ
นั่นไง
บอกแล้ว นั่นคือสีเหลืองหรือเปล่า What the fuck ถ้ากูมีธนูกูสอยมึงครั้งแรกเฮ้ยมันไปบุกทีมเองหรือเปล่าวะ
ดูว่า เฮ้ยมันเป็นสวนทำไมนะ
แต่สีเขียวอันนี้ทีมเอง
นี่
สกายวอลผมไม่เล่น เฮ้ยนี่มันสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
เออใช่สีเหลืองช่างของมันสงสัยมีทีมเอ็นไปบุกหรือมั้ง
นายดูทองเหรอ
เออใช่ไปเก็บทองไปเก็บทองไปเก็บทอง
ไม่มีใครมาเอาทองเลย
เฮ้ยมันไงมันกำลังโจมตีกันอยู่ อุ้ยใครโจมตีกัน สีเหลืองโดนขาโดยสี
แดง
น้ำเงิน โบกกระเด็นมันพังไปแล้ว ทางเนี้ยทางเนี้ยสีเขียวนี่แหละสีเขียวนี่แหละ เขียวนี่แหละอยู่กล้าหาญ
แล้วนายมีคนเดียว
What the fuck เข้ามา เข้ามา เข้ามาดิ เข้ามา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 
เฮ้ยมันมาแล้วเอ้ยเอ้ย
มาแล้วเพื่อนโชคดีนะมึง
ที่เพื่อนมา
บุกเขียวบุกเขียวบุกดิบุกดิบุกดิงงเด้งงเด้งงเด้งงบุกบุก
โอ้ย
ไอ้บุกไอ้บุกไอ้บุก
นี่
เอ็นบูเอ็นบู
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ็นบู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 หนังสือบุกหนังสือบุกหนังสือบุก หนังสือบุกจ้าหนังสือบุกโอ้ ใครวะเนี่ยจอมเวทเลยอย่าได้โปรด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 เอ้ย
เอาก็มันมีแต่มือ
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี What the fuck อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยโอ้ย
ว่าแล้วนายต้องตก
ทำไมอ่ะ
ดูของที่นายมึงได้ว่ะ
เออหวัดดีหวัดดีคนที่มาใหม่นะ ไอ้บ้า มันบอกให้บุกเขียวแต่โยแหลกอยู่ไง เขียวเหลือสองคนละมึงเราจะไปบุกเดี๋ยวนี้
นายบอกด้วยให้แลกอาหารมาเยอะ
จะแลกมาทำไมอาหารนี่มันไม่อยู่แล้ว ไม่ดาบมาผมพร้อมจะแก้แค้นแล้ว
ๆแม่
เช็คนะ
คือเมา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 
สวัสดีคนที่มานะครับ
เฮ้ยมันใช้สีรู้ไหม
เออรู้ใส่หมวกไปก่อน ไป
อยู่มีครึ่งเดียวเลย
โอ้เฮ้ยสีอะไรโอ้เพื่อนนายปงกันอย่างดีมากเลยโอเค เคลียร์มา เคลียร์มา
ข้าวเมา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 
ไอ้บ้าขอแลกหน่อยดิ
ข้าวเมาข้าวเมาข้าวเมา
ไอ้เก่ง ผมแค่เปลี่ยนชื่ออ๋อแค่เปลี่ยนชื่อโอเค มาแลกพี่แอคหน่อยจ้า เขตปะผมจะแก้แค้นหรือยังเพื่อน
อาหารล่ะ
เฮ้ยสีเขียวเหลือหนึ่งคนว่าสีเขียวเหลือหนึ่งคนว่าสีเขียวเหลือหนึ่งคน
อาหาร
บุกเขียวบอกเพื่อนเลย เฮ้ยช่างเถอะ
อาหาร มันจะมาหารเนี่ย ไปหน่อย ไปหน่อยไปหน่อย
ไอ้เก่งไป จะไปบุกเขียว โอเค
นายเป็น
สีเขียวเหลือหนึ่งคนครับ อย่าว่าผมนะ เก่งระวังด้วย ไปไหน ไปแล้ว ไปเก่งเด่นโยโยจะบอกเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สีเขียวอยู่ตรงไหนอะเก่ง นี่ใช่ไหม
นี่มันสีเหลืองนายเริ่มหิวข้าวแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
เดี๋ยว เขียวมา เขียวมา เขียวมา
รู้ว่าตอนเท้าไปดูใจ
เขียวมา เขียวมา
สีเหลืองจะไปถูกทำลาย
สีเหลืองเปล่าสีเขียว
สีเขียว
สีเหลืองเฮ้ยสีเหลืองออกแป๊บ สีเหลืองเฮ้ยสีเขียวก็เฮ้ยไปทำลายสีเขียวดิวะสีเขียวไม่มีใครอยู่ว่ะ
ตก ตกอ่ะ
เขียวไม่มีว่ะทำลายเขียวแม่ง
เขียวเหลือหนึ่งคน
เออเขียวเหลือหนึ่งคนก็น่าเด็กเก่งเห็นไหม
บนปะทะ
อันนี้ทำสีอะไร
สีแดง
เออสีแดง เขียวมา เขียวมา เขียวมาเขียวมา
ทีมเราถูกทำลายไปแล้ว
โอ้โอ้ เออใช่
ใครวะ
ไอ้บ้า ทำไมกูกากจังนี้สีเหลืองแน่ๆ What the fuck โยหิวแล้ว
อ๋อ
ช่างมันช่างมันช่างมันมันอยู่ในเกม Minecraft นี่แหละมา มาอะไร
อันนั้นไข่
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
ไข่
ไม่รู้
แล้วนี่มันฐานเอาเพื่อน
อ้าวมันทำลายทิ้งเองนี่วะ What the fuck สีเขียวถูกทำลายโอ้แพ้ สีเหลืองอ่ะชนะอ่ะสีเหลืองน่ะ What the fuck
นายแลกอาหารกันไหมนายหิวข้าวมากมาก
แหลก ไหนมา
เนี่ยฮะรองเท้า
รองเท้ารุดวะตะ เฮ้ยทำไมมันแหลกอาหารยากจัง
เล็กมาอยู่
สามีนะเว
ไม่ได้คืออยู่เลยเหรอ
ไม่ต้องเนี่ย What the fuck What the fuck What the fuck กันไหนไงเหลืองนั่นไงเหลืองไอ้เพื่อนมึงช่วยกูด้วย ทำไมกูกระจอกอย่างนี้ เฮ้ย ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมไปติดตามชมกันได้ ไอ้บ้า
นายกลายมาเป็นอมตะเลย
ทิ้ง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  โอ้แม่ง
มันไม่ให้ทิ้ง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เก่งอะ หยุดการสตรีมแม่งเลย